สำหรับวันนี้จะพูดถึงเรื่องละครสุดฮิตของรอบปีนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อ หม่อมชุลี รับรองว่าเป็นที่รู้จักกันอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าหลังข่าวนี้ก็ต้องเปิดดูกันอย่างแน่นอน ละครเรื่องนั้นก็คือริษยาสุดๆของละครในรอบปีนี้ วันนี้เราจะจำลองละครเรื่องริษยามาเล่นกันสดๆบนเวทียุทธการขยับเหงือก อันนี้นะครับเป็นของขวัญของกำนันให้
ขยับเหงือกไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า
ฉันโกรธแล้วนะ ใคร ใครทำให้ฉันเจ็บ มันต้องเจ็บกว่าฉันประมาณสองถึงสามเท่า ฉันโมโหแล้ว ใคร ใครขโมยรองเท้าฉันไป แล้วนี่มันหายหัวไปไหนกันหมด อบสวาด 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 เมื่อกี้ฉันเรียกทำไมไม่มา
เออคือคือคือดิฉันนะคะคือคือ
ไม่ต้องเถียง จำไว้นะ ในวังอโยธยาเนี่ย ฉันหม่อมชุลีพูดต้องไม่มีใครเถียงไปนั่นขาด แกจะทำอะไรอ่ะ
คือคืออบเห็นหม่อมหม่อมแม่มียุงติดหลังอยู่อะค่ะ แล้วก็ ด้วยความหวังดี เสียง เสียงคนเสียงคนใช้ข้างบ้าน โอ้ยตายนมหล่นเดี๋ยว คือดิฉันเห็นหม่อมแม่เนี่ยนะคะเอ่อมียุงติดหลังอยู่ก็หวังดีจะ เหยียบให้มันมิดไปเลย บังเอิญยุง เอาเอาเอาไปเลยแล้ว บังเอิญว่ายุงเนี่ยมันบินไปแล้วอะค่ะ
โชคดีของยุงมัน
ค่ะ ค่ะ
นี่ อ่านหนังสือฉันฟังหน่อยสิ
ค่ะ
ฉันอยากฟังแมวเอ๋ยแมวเหมียว
แมวเอ้ยแมวเมียวรูปร่างปราดเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเมียวเมียวเมียวไม่มา มันเป็นหมาคนหรือเป็นหมาคอเอียง เออ ไม่เอาแล้วเหรอคะ
พอ เที่ยวเดียวพอ ไปได้
ค่ะค่ะ
เดี๋ยว กลับมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคืน ชายฮาริอยู่กับแกทั้งคืนใช่ไหม
ไม่ไม่ได้เปล่าค่ะ
ไม่ต้องมาโกหก แกทำไมทำไมฉันจะไม่รู้
เอ่อแหมคุณหม่อมคุณอาหม่อมเล่นเอามาแฉอย่างนี้อบก็อายสิคะ
แล้วแกทำอะไรกันทั้งคืน
แหมคุณอาก็จะทำอะไรกันล่ะคะหนุ่มหนุ่มหนุ่มหล่อสาวสวยอยู่ด้วยกันสองต่อสองจะให้เตะฟุตบอลหรือไงคะ
แกไม่ต้องมาทำเป็นสำนวน
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
แกเป็นของชายฮาริแล้วใช่ไหม
อ่า จะจะไม่มันจะไปอย่างนั้นได้ไงคะแหมก็แค่ หม่อมแม่หม่อมแม่อย่าคิดมากสิคะแหมก็ผัดกันเกาหลังคนละทีสองทีเท่านั้นแหละค่ะคือชายหลีแกเป็นหิดแล้วส่วนหนูเป็นเหาค่ะ ก็ชายหลีก็ไส้ทีหนูก็เกาทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ดีละทีนี้จำใส่กะลาหัวแกเอาไว้นะ ว่าชายฮาริอ่ะ เขาไม่ไฟต่ำจะเอาผู้หญิงอย่างแกมาเป็นเมียหรอก
ค่ะ ค่ะหนู หนูหนูจะจำไว้ค่ะ
ดีแล้ว งั้นใส่หัวไป
โอ้โห คุณผู้หญิงคะคือ
ฉันบอกให้ใส่หัว
คุณผู้หญิงคะ
ฉันบอกให้ใส่หัวไป
โอ้คุณผู้หญิง
ใส่กลับมา
คุณผู้หญิงคะ
ทำไม
อะไรเหรอคะ
ไปเรียกชายฮาริมาหาฉันเดี๋ยวนี้
โอ้ค่ะ
ใส่หัวไป
โอ้ย
อบสวาท
อุ้ยคุณชายฮลิ
ฮาริ มาหาแม่ใกล้ๆหน่อยสิ แม่ว่ามันใกล้ไป
หม่อมแม่ ชายตัดสินใจแล้ว ชายจะออกจากวังอโยธยา
ชายว่าอะไรอะรีวายให้แม่ฟังใหม่สิ
ชายจะไปรับชนนี เมียของชาย
ชาย แกเห็นนางนั่นดีกว่าแม่งั้นเหรอ
เดี๋ยวครับหม่อมแม่ หม่อมแม่เป็นอะไรอ่ะ เวลาหม่อมแม่โกรธทีไรต้องทำคอเอียง เอะอะก็คอเอียงคอเอียง หม่อมแม่แพ้ยาหรือเปล่า
เรื่องของแม่ ฉันผิดหวังในตัวแกมาก แกมันไฟต่ำเหมือนกับพ่อของแก
ผมเพียงแต่ทำหน้าที่ที่ดีของสามี
ดีละ งั้นเชิญแกออกไปจากวังของฉันเดี๋ยวนี้เลย ในเมื่อแกไม่เห็นแก่หัวงอของฉัน ไม่รักแม่ ไม่ห่วงแม่ แม่เมื่อย
ผมไปก็ได้ครับหม่อมแม่ แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ไปแล้ว
ดีลูก
เอ๊ะหรือว่าไปดี
หืม
ผมไม่ไปแล้วครับหม่อมแม่
ลูกรักแม่แม่รู้
ไปดีกว่า
หืม
โอ้ย พระเอกละครไทยโลเลเดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่ไปตัดสินใจลำบากเหลือเกิน ไปแล้วกัน
อืม
ไปเถอะค่ะพี่ชาย
คุณหญิงวังสกา
หม่อมแม่ไม่ต้องมาห้ามพี่ชายหรอกค่ะ คนเป็นสามี ก็ต้องย่อมห่วงภรรยาเป็นธรรมดา คุณชนนีรอพี่อยู่ไปเถอะค่ะพี่ชาย
อวดดี งั้นเชิญแกสองคนออกไปจากวังของฉันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้ากันอีก
คุณหญิงวสิกา คุณหญิงทำให้หม่อมแม่โกรธดูสิ คอเอียงใหญ่แล้ว
ค่ะเราไปกันเถอะค่ะพี่ชาย
เดี๋ยวก่อน หญิงวสิกา
ชาย เปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมลูก
เปล่าครับ หม่อมแม่มีสักยี่สิบไหม จะไปขึ้นรถแท็กซี่
เมื่อกี้มันไม่ให้คิวออก
ทำไมต้องที่คิวออก ไม่เป็นไร
ฟูมไฟฟูมไฟ ฟูมไฟ
โธ่ลูกชลดาอย่าฟูมฟายไปเลยลูก
ชนนีค่ะ
ฮะ
ชนนีค่ะ
ชนนีเหรอโอ้ทำไมแม่จำไม่ได้อย่างนี้นะ
ค่ะ
ลูกชนนี อย่าฟูมฟายไปเลยลูกยังไงอ่ะคุณชายมหันตภัยต้องมารักลูกอย่างแน่นอน ฮะ
หริพันธ์ค่ะ
หริพันธ์เหรอเอ๊ะทำไมแม่จำไม่ค่อยได้เลยอ่ะ เป็นมหันตภัยไปได้ยังไงอ่ะ ก็ยังไงก็แล้วแต่คุณชายอ่ะหริพันธ์เนี่ยยังไงก็รักลูกยังไงที่สุดเขาต้องกลับมาหาลูกจ้ะ
ไม่จริงค่ะคุณแม่คุณชายอ่ะ ไม่ได้รักลูกเลยคุณชายเชื่อแต่หม่อมป้าชุลีคนเดียว
โธ่แม่ของลูก
ลูกลูกของแม่
ฮะ
ลูกของแม่
ลูกของแม่เหรอทำไมจำผิดอย่างนี้โธ่แม่ของลูกอืม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ฮะ
ไม่ต้องกอดแล้วค่ะแม่ขาลูกอึดอัด
เหรอ นี่นะเป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่า เนี่ย เป็นเพราะว่า หม่อมชุลีเนี่ย แก้แค้นพ่อแม่และในที่สุดก็มาลงเอยที่ลูก
แล้วคุณแม่ไปทำความแค้นอะไรให้กับหม่อมป้าล่ะคะ
งอก็แย่งผัวนิดหน่อย ตอนนั้นใครดีใครได้สิลูก
ลูกเข้าใจแล้วล่ะค่ะ
เข้าใจเร็วนะลูกเนี่ย เขา
แล้วแล้วทำไม หม่อมหม่อมชุลีถึงให้คุณชายแต่งงานกับลูกล่ะคะ
ก็เพื่อความมันไง อ๋อหมายความว่า เขาจะได้ หม่อมอ่ะจะได้แก้แค้นที่อย่างสะใจไง
โอ้ย แล้วทำไมหม่อมชุลีจะต้องแก้แค้นกับลูกผู้หญิงตัวเล็กๆน่าสงสารล่ะคะคุณแม่
อะไรลูกเข้าใจผิดเปล่าตัวเล็กน่าสงสารเนี่ยอย่างลูกไม่เล็กแล้วนะ ใหญ่ทีเดียวแหละ เอาแหละ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าลูกเนี่ยกุ้มใจยังไงก็เวลาว่างนะลูกก็หาเวลาว่างทำอะไรจะได้คลายความเครียดหายกุ้มใจไงจ๊ะ หน้าเป็นสิวหรือไงเนี่ย
ลูกก็ทำอยู่แล้วค่ะ
ทำอะไรอะลูก วันๆเห็นแต่เปียแชร์ถ้าลูกกุ้มใจเบื่อหรือไงก็เอาง่ายๆลูกขับรถไปโทรศัพท์ไปหาจอสอร้อยอ่ะแจ้งข่าวจราจรก็ได้ลูก ง่ายดีหรือถ้าจะให้เจ๋งๆนะลูกนะ ลูกก็ชวนคุณหญิง เอ่อกัลยาณี ไปไปเที่ยวก็ได้นะลูก
คุณหญิงวันศิกาค่ะ
วันศิกาเหรอ เอ๊ะทำไมแม่ไม่รู้เลยเนี่ย เขาเปลี่ยนชื่อตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ชื่อนี้มาตั้งนานแล้วค่ะ
อ้าวเหรอเอ๊ะทำไมพี่แม่แม่ไปทำเป็นวันศิกา
คุณแม่ก็รู้นี่คะว่าคุณหญิงอ่ะ
อืม
วันๆเก็บตัวอยู่ในตู้เย็น ไม่ออกมาเจอหน้าคนอื่นเลยอ่ะแม้แต่กับพี่นกนะคะ คุณหญิงก็ไม่คุยด้วย
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
โอ้โหไม่จริงก็ลิงขี่เสือนะ อุ้ย ออกไปจากตู้เย็นแล้วเหรอจ๊ะ
คือ หญิงอยู่ในนั้นหายใจไม่ค่อยออกค่ะ เพราะว่าไม่ทราบว่าใครเอาปลาไปแช่ไว้ กลิ่นคาวคาวค่ะ ก็เลยออกมาสูดอากาศ นี่ก็คงหายคาวแล้วว่าจะกลับแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิคะ
เดี๋ยวสิคะคุณหญิง
ยัง ยังไม่ได้กินไก่เลยนี่คะ
ทำไมคุณหญิงถึงหน้าเศร้าหมองอย่างนี้ล่ะคะ เดี๋ยวจะไม่สวยนะคะ
อืม อย่าไปสนใจมันเลยค่ะ เพราะว่าหน้าหญิงอะทุเรศมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว แต่ยังไงนะคะ วันนี้ หญิงก็ต้องจะไปหาไปหาหม่อมพี่พี่ชาย ชวนมาเจอชนนีให้ได้ ถ้าถ้าเกิดคุณชายไม่มานะ หญิงก็จะแกล้งทำเป็นฆ่าตัวตาย
นี่
พี่ชายอะ รักหญิงจะตาย ยังไงก็ก็ก็ต้องไม่ยอมให้หญิงฆ่าตัวตายอย่างแน่เลย
นี่ปลูกอะไรไว้ตรงขา
มันก็ไม่แน่หรอก
คุณชาย
คุณชายหริพันธ์
เออ เบานะคะจะฆ่าหนูเหรอคะ นี่คุณชายจริงเหรอเนี่ย
ใช่ ชายหริพันธ์ตัวจริงเสียงจริง ชนนี
ชนนีให้โอกาสคุณชายแล้วนะคะ คุณชายเลือกเอาก็แล้วกันระหว่างหม่อมชุลีกับชนนี ถ้าเลือกได้แล้วก็บิ๊บบิ๊บไปบอกด้วย
อะไรอะลูกบิ๊บบิ๊บอะ
ฟอลิงค่ะ
อ๋อ นึกว่าให้เลี้ยงไก่
พี่ชายขา พี่ชายไปง้อชนนีสิคะ
พี่เนาะ พี่ง้อใครไม่เป็น และที่พี่มาวันนี้ พี่มีข่าวที่จะมาบอก ตอนนี้ หม่อมแม่ป่วยมาก
ฮะโธ่มอม
โธ่มอม
ใช่ โทษหม่อม
ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมด ยายชนนี ยายชื่นชายหลิโอ้โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้โห โอ้จะเป็นลมตรงไหนดี
วิคุณอาขา วิคุณอาหมอมคะโอ้คุณอาหมอมไปสิละค่ะคุณอาหมอมคะคุณอาหมอม คุณอาหมอม สมน้ำหน้า สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะ ตายชัวร์หรือเปล่าเนี่ย ฉันฉันว่าเอาให้ชัวร์เลยดีกว่านะ อืมอืมลิ้นจุกปากเลยนะคะ อืมอืมในที่สุดวังอโยธยาก็จะเป็นของอบคนเดียวนะคะ ส่วนคุณชายหริก็ต้องมาสู่อ้อมแขนแขนของเราคนเดียว ยายแก่
พี่ชายขา พี่ชาย นี่เราจะทำยังไงกันดีคะ ในเมื่อหม่อมแม่ท่านก็สิ้นไปแล้ว
นั่นน่ะสิคะ จะทำยังไงดีคะ
ผมว่า อาบน้ำก่อนดีกว่า จะได้เย็นสบายใจ
โธ่พี่ชายขา วังอยุธยา
อโยธยา
วังอโยธยากำลังจะตกเป็นของ พี่อบสวัสดแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
อุ้ย
ขอตาย
ข้ามมาได้ไง
ตาย ตายอยู่ส่วนตาย
ยายาพิษยาพิษเยอะเหลือเกิน อ่ะตายตาย
ตายตาย
พี่อบสวัสดจอมพลัง
อบสวัสด
ใช่แล้ว
เธอไปเล่นกล้ามมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
วังอโยธยาจะต้องตกเป็นของฉัน รวมทั้งคุณชายอลิ
ไม่มีทาง
ไม่จริง ไม่จริง
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง คุณน้าขาไม่จริงใช่ไหมคุณน้าต้องไม่ตายใช่ไหมคะ คุณน้าขาไม่จริงใช่ไหมคะ
เออหนูหนู
คุณน้า
หนูหนูโทษโทษโทษหนูหนูคนละเรื่องคนละเรื่องกัน
อันนั้นมันเรื่องสุสานคนเป็น
นี่ลูกอย่าไปยอมมันนะลุยเลย
อบสวัสด เธอกลับตัวกลับใจสมัยเถอะ แล้วก็
คุณชายจะไป
คืนทรัพย์สมบัติทั้งหมด ให้กับ หญิงหริพันธ์
ไม่ใช่
หญิงวสิกา
ไม่ใช่ คุณชายจะไปหรือไม่ไป
นี่นี่เป็นอะไรกันไปหมดน่ะเฮ้เป็นบ้าง
รู้สึกว่าจะเป็นโรคท็อปฮิตที่สุดในรอบปีนะฮะเดินมา
ต่อไปจะได้ท่าเต้นใหม่
เอาละครับหม่อมชุลีเอามาทางนี้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นสุดๆนะครับในรอบปีที่แล้วนะครับ ละครดังนะครับ เรื่องริษยา แต่วันนี้เราจำลองมาเล่นบนเวทีแห่งนี้นะครับ
ยุทธการ
ขยับเหงือก
หักหลังทั้งที